สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะฮะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะดีๆ มากมายเลยนะครับผม วันนี้เราจะไปติววิชาอะไร แล้วก็ติวกับอาจารย์ท่านไหน ตามผมไปดูกันเลยครับ ไปเลยครับ
ในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ นะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านคณะวิทยากร และโครงการนี้นะทุกท่าน นะที่ท่าน ให้โอกาสกับลูกๆนะให้โอกาสในการเลือก นะโรงเรียน ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเรามีอะไรจำกัดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าทางคณะวิทยากรก็ดีผู้รับผิดชอบกิจกรรมนี้ก็ดี นะได้เห็นความสำคัญของพวกเรา
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมนะครับก็อยู่กับน้องรุธแล้วนะครับ น้องรุธครับแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆอีกสักครั้งครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวีรวุฒิวงศ์สุวรรณชื่อเล่นชื่อว่ารุธครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ครับ
น้องนุชวันนี้เรามาติววิชาอะไรครับ แล้วก็ติวกับอาจารย์ท่านไหน
ครับ วันนี้เรามาติวในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์กับครูพี่อุ๋ยครับ อาจารย์กุลนาถที่ประพันธ์นีครับ
ครูพี่อุ๋ยนะฮะครูพี่อุ๋ยสอนดีไหม
ดีครับ
เป็นยังไงบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างในการสอนของแก
ครูพี่อุ๋ยก็สอนเป็นกันเองครับ แบบเฮฮาปาร์ตี้แบบทำให้เด็กเป็นกันเองไม่เครียดไม่ตึงมากจนเกินไปครับ
ครับ ปกติแล้วเราเรียนได้เกรดอะไรเอ่ยบอกได้ไหม
เกรด 3.3.25 ครับ
3.25 25 เรามีวิธียังไงบ้างในการที่เราก่อนที่เราจะสอบเราก็ต้องอ่านหนังสือเรามีวิธีจัดแจงเวลายังไงบ้างเผื่อว่าจะเป็นทริค
ใช่ครับ
ให้น้องๆคนอื่นๆได้ตามกัน
ครับก็ก่อนจะสอบเราก็ต้องอ่านหนังสือเตรียมตัวไว้ก่อนเนิ่นๆครับถ้าเวลาเราเรียนเสร็จเราไม่เข้าใจเราก็กลับไปทบทวนที่บ้านครับ
อือฮึ ครับ
เนื้อหาที่เราไม่เข้าใจแล้วก็กลับมาอ่านซ้ำๆให้เราเข้าใจถึงเราจะสอบได้ในห้องสอบครับ
อืม และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องต้นว่านแล้วนะครับสวัสดีครับ น้องต้นว่านครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิชาวันชาติค่ะ ชื่อเล่นชื่อต้นว่านค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ค่ะ
น้องต้นว่านอยู่6/1วันนี้เราติววิชาอะไรแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหนครับ
วันนี้ติววิชาภาษาอังกฤษค่ะ กับครูพี่แดเนียลค่ะ อาจารย์กิติคุณอุปโคตค่ะ
หล่อไหม
หล่อค่ะ
หล่อเป็นยังไงบ้างเขาติว
พี่แดเนียลสอนสนุกมากเลยค่ะแบบตอนแรกคิดว่าวิชาภาษาอังกฤษจะยาก
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วพอพี่แดเนียลมาสอนก็ดูง่ายขึ้นค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีเทคนิคทำให้แบบเวลาทำข้อสอบมันเร็วขึ้นด้วยค่ะ
อืม เร็วขึ้นง่ายขึ้นอ่ะน้องต้นว่านพอเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราอยากต่อที่ไหนมหาลัย
หนูอยากเข้าคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ของจุฬาค่ะ
ของจุฬาใช่ไหม คิดว่าเราสามารถที่จะกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่าเราสอบเข้าได้
ก็น่าจะเกิน 70 ค่ะ เพราะว่าหนูจะยื่นรอบพอร์ตค่ะ ไม่ได้จะสอบ
ขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นว่านสอบเข้าจุฬาได้นะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆ ตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับน้องจี้นะครับน้องจี้ครับแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจี้นะคะ นางสาวการนิดาอุประ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ค่ะ
วันนี้เรามาติววิชาอะไรแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหน
ค่ะ วันนี้เราติวในรายวิชาของสังคมศึกษาค่ะ กับอาจารย์ป๊อปค่ะ อาจารย์ณัฐณัฐเลี้ยวไพโรจน์ค่ะ
อาจารย์ป๊อปนั่นเองอาจารย์ป๊อปเราได้ติวไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้น้องๆฟัง
ก็อาจารย์ป๊อปนะคะจะสรุปให้เป็นเนื้อหาที่สั้นค่ะ แล้วก็มีข้อความที่ทำให้จำได้ง่าย ก็เอาไปทำในข้อสอบก็คือรู้เลยว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามนอกเรื่องบ้าง ถึงเวลาว่างเราชอบทำอะไร
หนูเป็นนางรำด้วยค่ะ เวลาว่างก็คือจะไปที่
เป็นนางรำเหรอ
ค่ะของค่ะ
รำโชว์ได้ไหม
ตอนนี้เลยเหรอคะ
ตอนนี้เลย
เอาท่าหนึ่งเองไหมคะ เอายืนขึ้นเลยเหรอคะ หรือว่า
นั่งรำได้เหรอ
<laughs> เอาเป็นท่าตั้งวงก็ได้ค่ะ ท่าอย่างนี้ค่ะ จีบตรงชายพกค่ะ
ทำไมมือพี่มันอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> ต้อง
ทำไมน้องถึงมันงอได้ขนาดนั้นน่ะ
ก็ฝึกค่ะ ฝึกต้องฝึก
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
ก็จริงๆรำต้องเมื่อยตัวอยู่แล้วค่ะต้องเมื่อยใช่ค่ะ
ต้องเมื่อยตัวอยู่แล้วเหมือนได้ออกกำลังกายเป็นในๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องนนท์แล้วนะครับน้องนนท์ครับแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายธนกิจอัตกูลจากโรงเรียนห้องสอนศึกษานะครับชื่อเล่นชื่อนนท์ครับจากกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ครับผม
น้องนนท์วันนี้น้องนนท์ได้ไปติววิชาอะไรมาแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหนเอ่ย
วันนี้ติววิชาวิทยาศาสตร์ครับกับครูพี่นิ้งครับอาจารย์ณัฐนิดาครับเทพพันธ์กุลงาม
แล้วอาจารย์นิ้งสอนเป็นยังไงบ้าง
ครับผมอาจารย์นิ้งก็จะแบบว่าสอนแบบว่าช่วยให้เราจำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเทคนิคในการจำแล้วแบบว่าเก็งข้อสอบได้ถูกจุดนะครับผมว่า
อือฮึ ได้ถูกจุดเพลินไหม
โอ้โหเพลินมาก
สนุกไหมสนุกไหม
อาจารย์น่ารักด้วยครับ
น่ารักด้วย
อ่า
น่ารักใช่ไหมเอ้าพูดถึงน่ารักสเปคเราเป็นแบบไหน สาว
ผมไม่มีสเปคตายตัวครับ
ไม่มีสเปคตายตัว
แต่ว่าอาจารย์นิ้งก็โอเค
แล้วงานอดิเรกน้องนนท์ชอบทำอะไร
ส่วนมากก็เมื่อก่อนก็จะเล่นเกมครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อ่านหนังสือบ้าง ครับผม
กีฬาล่ะออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราทำเล่นอะไรบ้าง
เมื่อก่อนผมก็เล่นบาส
เล่นบาส
ครับใช่เล่นบาส
เล่นจริงจังไหม
ก็ไม่ได้จริงจังมากก็แบบเล่นพวกกีฬาสีอะไร
เป็นไงเราได้เหรียญได้อะไรกับเขาไหม
อ๋อ ก็ไม่ได้เท่าไหร่ได้ที่สองเอง
เอ้ยที่สองก็โอเคทีมได้ที่สอง
ทีมมีสี่ทีม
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 ก็ยังได้อยู่ถ้าทีมมีสอง
ก็ได้อยู่
ถ้าทีมมีสองทีมเนี่ยไม่ได้แล้ว โอเคก็เป็นกำลังใจให้น้องนนท์สอบเข้าได้
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะ ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วนะครับน้องๆที่อาจจะดูไม่ทันนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามที่ Facebook Page ด้วยนะครับติวเข้มเติมเต็มความรู้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เมานะครับแล้วก็น้องๆที่น่ารักจากโรงเรียน ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เย้